ถ้าโบสถ์หรือว่าศาลาไม่มีช่อฟ้า
ก็
มันก็ดูไม่สวยงาม
แม่
ก็เปรียบเหมือนกับว่าที่ผมเคยพูดว่า คชสารไร้งาโสภาหมด
ที่ว่าโบสถ
อุโบสถไร้ช่อฟ้า
ท่านใดญาติโยมก็มาเป็นสร้างนะครับนายก
โสภาหาย โคต่างเขี้ยวเสียหางโสภาตาย
ไป นะ สร้างไป
เกิดเป็นหญิงเกิดเป็นชาย
วัดป่า แต่
ไร้วิชา
ก่อนได้
หรือว่าไร้ศาสนา
นะ ขอให้ได้
หมดท่าเลย
ครับ
ครบหรือยัง
นี่บุญเหนือของท่าน โทษที่โทษจากการโปรดถ้าอยู่พระพายุตกได้เลย
เขย่ากันเลยผัดกันเขย่าคนละทีละทีคนละทีเขย่าเลย
พาลูกพาหลานนะครับ
เขย่าเลย
ความสนุกสนานกันได้นะครับกับทางโรงเรียนของเรา
เขย่าเลย
ทางนี้ก็เป็นไปสามอย่างว่าเป็นโชค
ได้แล้ว
เป็นหน้าที่ของคุณสักการะสุวรรณภูมิครับ
เรียนเก่งๆนะ เก่งนะครับ ไม่ต้องเก่งก็ได้สวดสี่ให้หมดเลย
ก็ มาดนตรีก่อนนะ
นะครับ เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ทีฟ้าสี่ร้อย
ไม่มีเลข3เลข 2เลย4 หมดทุกวิชา
ก็ ญาติโยมย้อนยุคมาจากเพชรบุรีก็จากหน้ามาลัยก็ เรา หาความสะดวกในการที่โยมก็มาด้วยนั่งด้วยสุรายาเมา
เขาบอกว่าเอาหมด เอามาหมด ไอ้โตลูกชายผมบอกว่าพ่อมาดูนี้สี่หมดเลย
ได้ก็อย่าให้มันมากมายนะ
ไปดูแล้วมันไม่มีหนังสือสักตัวไปเลยคนอื่นเอาหมดแล้วพ่อ
เอาที่เราสะดวกกราบไหว้ พ่อก็ได้ไม่ให้ลูกเป็นคนอื่น
คนอื่นมันหมด คนอื่น
ไม่มีภาระเรื่องของเรานะครับ
ผมเอามาหมดเลย สี่หมดทุกวิชาเอามาหมดเนี่ย
ลูกหลาน ที่ว่ากล่าวเตือนกันไป
นี่ก็ 3,000นะนี่ต้องไปสี่
นะครับจะเป็นว่าเป็นนะ เพราะว่า
ครับ
เป็นอะไรนะ
ผมบอกว่า
ประโยชน์เป็นพระ
มันจะไม่เก่งได้ยังไง
นะครับช่วงนี้ก็เข้าพรรษาแล้ว ลูกหลานครับ
เริ่มจะเก่งแล้ว
บวชงานแต่ง งานทานครับ
เดี๋ยว
ให้มันมาก
ครับก็สนุกเนาะ
ได้เพราะว่าช่วงนี้ท่านใดที่มีบุญบุญ
นะ คนเราเรื่องจริงเนี่ย
ทาน เรื่องของ ปีก็ นะครับ
ถ้าเสียงดีนะครับ
ทำ อุปสมบทกับตัวในแล้ว
คุยกับเราเราจะน่าฟัง
นะครับให้หมายความหนังสือกันไว้
ถ้าเสียงไม่ดีเนี่ยมาคุยกับเราเราฟังแล้วเหนื่อย
นะครับ เพราะว่าเป็นปีที่เราจะ
ทะเลาะกันไม่อยากฟัง
ที่เรา
เอางั้นดีกว่า
นะครับทำความดีให้กับท่าน
แต่ถ้าเสียงเราดีเนี่ย ใครๆก็อยากฟัง
เรา พ่อแม่ของเรา
ก็เหมือนนักร้อง
เลี้ยงดูเรามาพ่อ
บางทีเราบอก